สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Ender นะครับ วันนี้ครับก็จะมาในสภาพอากาศนั่นเองนะทุกคน อยู่กับ Ender นะครับวันนี้ก็มาในสภาพอากาศนะทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มาในสภาพอากาศกันเลยนะทุกคนวันนี้ก็มาในสภาพอากาศอะไรทุกคนวันนี้ก็มาในสภาพอากาศ หยุดค้างไปแล้วครับ ตอนนี้นะทุกคนนะครับสังเกตสภาพอากาศสักทีนะทุกคนวันนี้ลมแรงขึ้นอย่างผิดปกติเลยนะคะทุกคนนะครับ วันนี้นะครับลมแรงขึ้นจากเมื่อวานเป็นประมาณแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะครับก็คือว่าวันนี้ลมจะแรงขึ้น แปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะทุกคนนะครับ นะทุกคนนะครับต้องบอกเลยว่า ลมแรงขึ้นนะทุกคนเกิดจากมวลอากาศที่พัดมาเรื่อยๆนะครับจนทำให้ลมแรงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะทุกคนนะครับแล้วช่วงนี้มวลอากาศก็เริ่มอ่อนกำลังลงไปแล้วบ้างนะครับแต่พอวันที่แปดกุมภาถึงสิบกุมภาเนี่ยครับว่ามวลอากาศจะมาอีกรอบนึงครับว่าจะทำให้ลมแรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ วันที่หกนะครับลมอยู่ที่ยี่สิบนะครับลมนี่คือแบบเริ่มแรงแล้วนะครับอันนี้ถ้าหากลมมันแรงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยถูกถ้าแรงลมยังเบาถ้าถ้าแรงลมก็ค่อยแรงไปทีละ ในทุกๆวันลมจะแรงขึ้นในอัตราละ ในอัตราที่เฉลี่ยที่สุดคิดว่าคิดว่าปลายเดือนลมจะแรงเท่าไหร่ ลองคิดคอมเมนต์ดูสิวันนี้ยี่สิบแล้วนะอืม พรุ่งนี้ก็ยี่สิบแปดนะคะพรุ่งนี้ว่าวันสองวันข้างหน้าก็อีกก็เพิ่มอีกเป็น สามสิบหกแล้วล่ะโอ้โห สองวันลมเพิ่มนะคะทุกคนอีกค่าว่าคำหมดคำนวณไปแล้วนะครับ อีกประมาณยี่สิบอีกประมาณสิบวันข้างหน้าลมจะแรงขึ้นอย่างรุนแรงมากอาจจะทำให้ลมมีความเร็วมากถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งสามารถแรงเหมือนกับพายุโซนร้อนได้ในอีกสิบวันข้างหน้านะครับ คำว่าลมจะแรงประมาณ เก้าสิบไม่ใช่หนึ่งร้อยเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วถ้าคาดการณ์อีกสักหนึ่งอีกสิบวันข้างหน้านะครับถ้าคาดการณ์อีกยี่สิบวันข้างหน้านั่นแหละนะครับ คำว่าแรงลมจะเพิ่มขึ้น เป็นหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือว่าลม ก็คือว่าหมายคือว่าแรงลมอ่ะจะแรงสูงสุดประมาณปลายเดือนที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าๆนะครับ อันนี้คือการคาดการณ์นะครับที่เราพูดมานั้นอาจเปลี่ยนแปลงพยากรณ์ได้นะครับ และปลายเดือนนี้นะครับลมอาจจะแรงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งแรงเหมือนกับพายุไต้ฝุ่นระดับสามนะครับ แรงเหมือนกับพายุไต้ฝุ่นที่เรียกว่าเกนะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าเหมือนว่าเป็นเกเลยนะครับไม่ใช่นะครับ ชื่อของพายุเป็นมันไม่ใช่ว่าอะไรเป็นเกนะครับ นะครับไม่ใช่ เหมือนที่คนพูดว่าเกเกเกมันคืออะไรนะครับมันเป็นเกนะครับ เขาตั้งชื่อพายุให้เป็นพายุเกนะครับ คนตั้งก็คือนะครับแล้วแต่ทำให้ทุกวันนี้คนพูดเรื่องเกมากขึ้นแล้วนะครับ นั่นแหละนะครับบางครั้งก็เรียกชื่อเพื่อนว่าเกย์นะครับ ว่าชื่อเพื่อนขึ้นต้นแล้วก็ลงท้ายแล้วว่าเกย์ใช่ไหม นะครับ ถ้าเพื่อนชื่อว่า ถ้าชื่อถ้าถ้าเพื่อนชื่อว่า พัดลมใช่ไหม แล้วคนก็จะเรียกพัดลมเกย์ถูกต้องไหม ถ้าเติมคำว่าเกย์ลงไปด้วย นะคะทุกคนนะคะดังนั้นใครที่ ชอบเกย์บ่อยๆในห้องเรียนหรือที่นักเรียนเคยเจอมา ที่บางคนพูดเกย์บ่อยๆคำว่าเกย์น่ะ อาจจะหมายถึงว่าคนนั้นอาจจะเป็นเกย์ในอนาคตก็เป็นได้นะครับ นะครับออกมาข้างนอกเนี่ยไม่เคยออกมาในข้างนอกนอกโรงเรียนเนี่ยไม่เคยมีใครพูดเกย์เลย มีแต่คนที่อยู่ในโรงเรียนนั่นแหละที่พูดเกย์น่ะบอกคุณอนันต์ไปหาเพราะคุณอนันต์เอาเรื่องนี้มาบอกด้วย เพราะเห็นมานานแล้วที่คุณอนันต์น่ะเขา เก็บเรื่องนี้มาตลอดแต่วันนี้ก็ได้บอกเอาคำว่าเกย์น่ะออกมาให้เราเรียนรู้ว่าคำว่าเกย์มันคืออะไร เกย์มีสองแบบก็คือเป็นเกย์หรือไม่ก็พายุไต้ฝุ่นเกย์นะ มีสองแบบครับเกย์แรกก็คือพายุเป็นแบบเป็นเกย์ แบบคนเรียกชื่อเกย์เกย์มันแบบโอ้โหใครมัน ใครมันเอาชื่อเกย์มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ หรือชื่อเพื่อนเลือ เรียกชื่อเพื่อนเล่นชื่อเล่นของเพื่อนว่าเกย์อย่างเงี้ย นะครับแล้วบางคนนี่ไม่ชอบเรียกเกย์ใช่ไหมบางคนก็วิ่งไล่เลยนะครับ นะครับที่คุณอนันต์ไปเห็นมานะนี่คุณอนันต์เขาเห็นมานะนะครับเขาก็ได้จด ลงในกระดาษเลยนะคะทุกคนนะครับที่ได้เห็นว่าใครมันเรียกชื่อเกย์นะครับแล้วก็โดนไล่อย่างเงี้ยนั่นแหละเขาจดเลยนะครับ ดังนั้นนะทุกคนนะครับถ้าถ้าไม่อยากโดนวิ่งไล่อาจคุณก็อย่าไปเรียกเพื่อนคนนั้นว่าเกย์นะครับให้เรียกคนอื่นแทนนะครับ นะครับดังนั้นก็ดังนั้นก็ อย่าลืมครับอย่าลืมนะครับเรียกชื่อเพื่อนให้อย่าให้ลงคำว่าเกย์นะครับต่อไปนะครับชื่อพายุเกย์นะครับ ก็คือว่า พายุไต้ฝุ่นเกย์ที่เกิดเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่จังหวัด ก่อน ที่อำเภอท่าแซะ นะครับ ถ้าพายุนี้เข้ากรุงเทพนี่โอ้โหกรุงเทพต้องแบบกรุงเทพนี่แบบจะพังทลายพินาศเลยนะครับถ้าพายุนี้เข้ากรุงเทพ กรุงเทพเมืองใหญ่ด้วยนะถ้าเข้ากรุงเทพนี่แบบตัวป่วนชะกันเลยนะครับ นะครับพายุเกก็คือนั่นแหละนะครับนี่แหละ กรมอุตุนิยมวิทยาไหนเขาตั้งชื่อเกให้เป็นพายุนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ประเทศไหนมันตั้งเอาเรื่องแบบ แบบมันก็ต้องอยู่วิทยาแบบมันแบบมันยากมันมากนะครับตั้งชื่อพายุให้เป็นเกย์ แล้วจากนั้นเพื่อนเอาชื่อเกย์ไปเรียกหมดเลย อืม นะครับประเทศไหนมันเอาเกย์มาตั้งไม่รู้นะครับ บอกเลยนะครับโคตรหงุดหงิดไม่หงุดหงิดหรอกวันนี้ก็อากาศค่อนข้างเย็นนะครับหนาวด้วยนะครับวันนี้ยี่สิบกิโลต่อชั่วโมงลมนะครับก็ ต้นไม้ก็ยังไม่สั่นอะไรแต่ถ้าลมมันมาถึงอ่ะต้นไม้ก็จะเริ่มสั่นนะครับ นะครับ นะคะทุกคนนะครับ ดังนั้นการที่เรียกเพื่อนว่าเกย์นะมันก็ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ เรามองข้ามเราไม่ควรมองข้ามเลยว่าใครจะเป็นเกย์อะไรกันนะครับ ซึ่งครับทุกคนถ้าหากไปเรียกต่อหน้าผู้ใหญ่มันก็จะ คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมถ้าเรียกเขาว่าชื่อเพื่อนว่าเกย์นะ ใครไม่รู้ตั้งให้มาแล้วก็แบบเรียกเป็นชื่อว่าเพื่อนชื่อเกย์เกย์เกย์นะ นะครับ วันนี้นะครับสู่พยากรณ์อากาศนะครับวันนี้ก็นะครับมีลมอยู่ที่ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อวานนะครับอยู่ที่สิบสามนะครับวันนี้ก็คือยี่สิบแล้วนะครับ ซึ่งนะทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับสภาพอากาศนะทุกคนนะครับตอนนี้มืดสนิทแล้วนะคะทุกคนนะครับ ไม่มีพายุอะไรทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะวันนี้ก็สบายได้เลยนะครับ แต่ในวัน กลางเดือนกุมภาไปนะครับเตรียมตัวรับมือพายุฤดูร้อนรูปแรกได้เลยเพราะว่าจะมาในห้องรูปแบบของพายุฤดูร้อน แล้วจะทำให้เกิดฝนตกนะคะทุกคนที่มีปริมาณ ไม่เยอะนะคะทุกคนไม่เยอะนะครับตกปริมาณสักปานกลางนะครับไม่รุนแรงนะครับ ตกไม่แรงนะครับตกระดับปานกลางนะครับก็คือว่าไม่เกินสามสิบห้าตั้งแต่ สิบหนึ่งมิลลิเมตรจนถึงสามสิบห้ามิลลิเมตรนี่คือฝนปานกลางนะครับ ซึ่งนั้นฝนพายุฤดูร้อนนี้ก็ไม่ถือว่าทำให้เกิด น้ำอะไรที่ท่วมนะทุกคนนะครับเพราะว่าฝนมันไม่ได้เยอะนะคะทุกคนนะครับ ปริมาณฝนไม่ได้เยอะนะครับ พอที่จะสามารถเลี้ยงน้ำเกษตรได้นะครับ ดีแล้วล่ะนะครับ ทุกคนเนี่ยพอที่จะเลี้ยงน้ำเกษตรได้เลยนะคะทุกคนนะครับฝนแบบนี้ก็คือ เหมาะสมในการทำน้ำเกษตรนะครับชาวนาก็จะได้ มีตังในการ ส่งผลผลิตนะคะทุกคนนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อปีนี้นะคะฝนตกมากนะทุกคนนะครับก็คือว่า ชาวนาหรืออะไรจะได้เอาไปเอาไร่เหลือเอาของไปขายนะครับแล้วมันก็จะได้ตังค์มากเนื่องจากว่าเอาของไปขายเยอะนะครับ เพราะถ้าวันไหนแล้งก็คือฝนจะน้อยและการผลิตจะยากถ้าวันไหนฝนเยอะการผลิตก็จะดี นะครับ นะครับ นั้นการผลิตก็คือแบบต้นทุนสำหรับสำหรับเราเลยนะครับ ในการทำต้นทุนแบบนี้เสนอสนับสนุนมากนะทุกคนนะครับ ในการสนับสนุนต้นทุนนะครับมันก็ เป็นโอกาสหนึ่งที่เราก็คือว่าเป็นการสนับสนุน ด้วยทางเทคโนโลยีแบบสมัยใหม่นะคะทุกคนนะครับ การสนับสนุนทางเทคโนโลยีนะครับทำให้ อนาคตเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะคะทุกคนนะครับ แล้วหลายปีและในปีหกเก้านะครับปริมาณฝนเขาว่าจะเพิ่มขึ้นอีกหรือลดลงอีกจากคาดการณ์มาครับว่าฝนจะน้อยลงในปีหกเก้านะครับ และในปีเจ็ดสิบนะครับ ฝนจะมีปริมาณมากด้วยที่ซ้ำไปนะครับจนทำให้เป็นปีที่น้ำมากเป็นปีที่อะไรไม่รู้นะครับ เพราะหลายปีมาแล้วก็ต้องมานั่งเจอกับพายุลูกที่ทำให้เกิดพายุได้นะครับ เพราะไงนะคนจากสถิติเขาจะเขาจะต้องเก็บปริมาณน้ำฝนใช่ไหมโอ้โหแบบเดียวห้าสิบสามแล้วจะทุ่มหนึ่งแล้วถ้าหากจะทุ่มหนึ่งนี่เราไม่สามารถอัปเดตสภาพอากาศได้นะต้องไปอัปเดต อีกทีก็ตอนสองตอนสองทุ่มเลยนะครับจบคลิปเลย นะครับแล้วก็ไปลง YouTube แล้วก็ไปลงใน YouTube ถัดไปนะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้นะครับอากาศก็จะมาในทั้งรูปแบบของสภาพอากาศที่ ตอนนี้ก็ยังเย็นนะครับยังเย็นมากเดี๋ยวต่อไปมีนาเดี๋ยวร้อนอีกแน่นะคะทุกคนนะครับ ถ้าดูวนไปบ้างนะคะฝากแม่แล้วก็จะขายให้เป็นกระลา Ender นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะพลาดใหม่ของเราเลยขอบคุณครับ ตอนนี้นะคะทุกคนผ่านไปแล้วจะสิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะเวลาเร็วมากมากนะครับ แล้วก็เป็นอยู่ว่าเวลาตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับอากาศค่อนข้างดีนะคะขอให้ทุกคนต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ